ว่ามันเล่นได้ป่ะ
แน่นอน
สไลเดอร์ไงเอามีดูดิว่ามีหัวแตกว่ะ
หัวเก็บให้ดีๆแล้วกลิ้งเอา
เดี๋ยวโอ้ไม่ลื่นว่ะ ลื่นเลยว่ะ
ต้องนอนอ่ะ
ไม่ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> นอนนี่นอน
ไม่ไปอ่ะ
<laughs>
กระสอบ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 เปลี่ยน
กระสอบกระสอบยิ่งไม่ไปละมา
ไม่รู้ดิรสชาติของกระสอบไปเลยหรอ
โอ้โห
จริงๆเราต้องแบบราดน้ำนิดนึงป่ะ
<laughs>
ไม่ไปกระโดดกระสอบแทน
โบชาน่าจะลงได้หรือเปล่า
ไม่รู้ดิรสชาติลงเปล่า มันตัวมันจะหลุดออกจากกระดาษไม่ใช่ตัวมันหลุดออกจาก ไหลยังไหลยัง
<laughs>
สไลเดอร์
อืม
ไหลไหม ไหล ไม่เอาไม่อยู่อ่ะไปช่วยกันอุ่นให้
มือนี่แหละมือ
ไปขึ้นมาไปขึ้นมาไป
ใส่แบบนี้มันมีทำให้ดูเลย
แล้ว
ร้อน
ร้อนอ่ะ ร้อนมันไม่ใส่มือกัน ไปเลย ผู้ร่วมอุดมการณ์ไม่มา
เอาลงเลย
พอแล้ว